ก่อนจะรับชมสปอยหนัง อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องมุมมืดด้วยนะครับ ณ ฟาร์มเล็กๆกลางป่า มีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่มีสองแม่ลูกอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ผู้เป็นแม่มีชื่อว่านีเดีย ส่วนลูกชายของเธอที่ตาบอดมาตั้งแต่เกิด มีชื่อว่าโซโลมอน ในทุกๆวัน นีเดียจะพาโซโลมอนไปตรวจดูกับดักที่ทั้งคู่วางเอาไว้ในป่า โดยที่โซโลมอนจะถูกสั่งให้ผูกเชือกเอาไว้กับตัวเสมอก่อนที่จะออกจากบ้าน นีเดียฝึกให้ลูกชายตรวจดูกับดักด้วยตัวเอง เพราะเธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถอยู่ดูแลเขาตลอดไปได้ ซึ่งโซโลมอนเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และสามารถปรับตัวได้เร็ว ถึงแม้ว่าดวงตาของเขาจะมองไม่เห็นก็ตาม และเมื่อมีสัตว์สักตัวติดกับดักของพวกเขา นีเดียก็จะสอนให้โซโลมอนทำการชำแหละมันเป็นสองส่วน โดยส่วนที่หนึ่งเขาจะต้องนำมันโยนเข้าไปในป่าเสมอ และส่วนที่สองถึงจะเป็นของทั้งคู่ที่สามารถนำไปประกอบอาหารได้ นีเดียไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงต้องทำแบบนั้น แต่โซโลมอนก็ยอมทำตามที่แม่สั่ง โดยที่ไม่ได้ตั้งคำถามอะไร ในวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันเกิดของพ่อที่จากไปของโซโลมอน นีเดียก็ได้สัญญาว่าวันนี้เธอจะพาเขาไปตกปลาและอบเค้กให้กินในตอนเย็น โซโลมอนดีใจมาก เขาจึงเดินทางไปที่ท่าน้ำกับแม่ พร้อมกับฮัมเพลงที่ทั้งคู่ชอบไปพร้อมๆกัน แต่ทว่าในระหว่างทาง นีเดียกลับหยุดชะงัก เพราะมองเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้า ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะรู้ว่ามีบางสิ่งอยู่ในป่าแห่งนี้ แต่เธอก็ไม่เคยบอกลูกชายว่ามันคืออะไร ในขณะที่กำลังตกปลา จู่ๆโซโลมอนกลับถามแม่ของเขาว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่คนเราตายไป นีเดียค่อนข้างประหลาดใจที่โซโลมอนสงสัยเรื่องความตาย แต่เธอก็พยายามอธิบายให้เขาฟังอย่างละมุนละม่อม ว่าความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ อีกทั้งเธอยังปลอบใจว่าเขายังไม่ควรกังวลเรื่องนี้ เพราะตอนนี้เขายังเด็กและแข็งแรง และจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไปอีกนานแสนนาน จากนั้นนีเดียก็สั่งให้โซโลมอนไปหาไส้เดือนมาเป็นเหยื่อตกปลา ซึ่งในขณะนั้นเองที่โซโลมอนบังเอิญไปสัมผัสโดนโซ่ปริศนาเข้า โซโลมอนสงสัยว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง และมันกำลังล่ามอะไรไว้อยู่ ดังนั้นเขาจึงค่อยๆดึงมันเข้ามาเพราะความอยากรู้ แต่ไม่ทันใดนีเดียก็เข้ามาตามเขากลับไปซะก่อน ซึ่งโซโลมอนเองก็ไม่กล้าถามเธอเรื่องนี้ และได้แต่เก็บความสงสัยนั้นเอาไว้คนเดียว พอถึงตอนเย็น ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังช่วยกันขุดมันสำปะหลังอยู่ที่สวน จู่ๆนีเดียกลับเริ่มไอออกมา เนื่องจากสุขภาพของเธอไม่ค่อยจะดีนัก และในคืนนั้นทั้งสองคนก็ได้ฉลองวันเกิดด้วยกันอย่างอบอุ่น แต่อาการป่วยของนีเดียกลับเริ่มทรุดลงเรื่อยๆ ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าเวลาของเธอใกล้จะหมดลงแล้ว และก่อนที่จะเข้านอน นีเดียก็มักจะเปิดนิทานเรื่องโปรดให้ลูกชายฟังเสมอ ซึ่งเป็นนิทานที่เล่าเกี่ยวกับลูกแพะตัวหนึ่งที่พลัดหลงจากพ่อแม่เข้าไปในป่าลึก และหาทางหนีออกไปจากป่าที่เต็มไปด้วยอสุรกายที่แสนน่ากลัว หลังจากที่นิทานเล่าจนจบ นีเดียก็ได้แอบสลับเทปอีกอันใส่เข้าไปในเครื่องเล่นเสียง พร้อมกับสารภาพกับลูกชาย ว่าจริงๆแล้วเธอก็ไม่รู้ว่าเมื่อคนเราตายไปจะไปอยู่ที่ไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธออยากให้โซโลมอนยึดเหนี่ยวเอาไว้ในจิตใจ นั่นคือคำว่าศรัทธา เพราะศรัทธาคือสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องใช้ดวงตา แต่ใช้เพียงหัวใจเท่านั้น เธอบอกว่าตราบใดที่เขามีศรัทธา เขาก็จะไม่เกรงกลัวอะไรเลย แม้กระทั่งความตาย และในขณะที่นีเดียกำลังจะเดินกลับลงไป โซโลมอนก็ได้บอกเธอว่าเขาศรัทธาในตัวของเธอ ซึ่งทำให้นีเดียแทบน้ำตาไหลออกมา ก่อนที่จะตอบกลับไปว่าเธอก็ศรัทธาในตัวลูกเหมือนกัน และในคืนนั้นเองก็เป็นคืนที่นีเดียหนีออกไปจากบ้านอย่างไม่มีสาเหตุ และทิ้งให้ลูกชายที่น่ารักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นเพียงลำพัง ซึ่งหลังจากนี้โซโลมอนผู้น่าสงสารจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง ทำไมนีเดียถึงตัดสินใจจากเข้าไปแบบนั้น และมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในป่าผืนนั้นกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันหาคำตอบ และเอาใจช่วยโซโลมอนไปพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนจะรับชมกันต่อ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมุมมืดด้วยนะครับ สิบห้า ปีต่อมาโซโลมอนโตเป็นหนุ่มและยังคงอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นเพียงลำพัง นับแต่วันที่แม่ของเขาจากไป เขาก็ได้แต่เปิดฟังเทปเสียงที่แม่ของเขาทิ้งเอาไว้ทุกวัน โดยเธอบอกว่าเธอรู้สึกเสียใจที่ต้องทอดทิ้งเขาไปอย่างกระทันหันแบบนั้น แต่เธอก็มั่นใจว่าโซโลมอนจะสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้ เพราะเธอได้สอนวิธีเอาตัวรอดให้กับเขาแล้ว นอกจากนี้นีเดียยังย้ำเตือนให้โซโลมอนปฏิบัติตามกฎสามข้อที่เธอให้ไว้อย่างเคร่งครัด ซึ่งกฎนั้นมีอยู่ว่า หนึ่ง เมื่อเขาสามารถหาอาหารได้ เขาจะต้องแบ่งครึ่งหนึ่งให้กับป่าเสมอ สอง ในเวลาที่เขาท้อใจหรือสิ้นหวัง ให้เขาฮัมเพลงโปรดที่ทั้งสองคนชอบร้องด้วยกัน และข้อสุดท้ายคือข้อที่สำคัญที่สุด นั่นคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะต้องผูกเชือกไว้กับตัวเองก่อนออกจากบ้านเสมอ เพราะเชือกจะทำให้เขาปลอดภัย และมีชีวิตรอดต่อไปตามที่เธอตั้งใจไว้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายที่นีเดียทิ้งเอาไว้ให้ลูกชาย ซึ่งโซโลมอนก็ได้ทำตามคำของเธอทุกวันอย่างตั้งใจ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่รู้เหตุผลที่แม่ทอดทิ้งเขาไปก็ตาม ในทุกๆวัน โซโลมอนก็มักจะออกไปตรวจดูกับดักในป่าที่เขาวางเอาไว้ แต่มีอยู่วันหนึ่งที่เขาไปวางอวนจับปลา และเดินผ่านจุดที่แม่ของเขาเคยเดินมาหยุดชะงัก ซึ่งมันเป็นจุดที่มีหัวกะโหลกมนุษย์วางอยู่บนต้นไม้นั่นเอง และถึงแม้ว่าในทุกวันนี้โซโลมอนจะสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้แล้ว แต่เขาก็เริ่มสังเกตว่าช่วงหลังๆมานี้ สัตว์ต่างๆเริ่มติดกับดักของเขาน้อยลง ซึ่งในวันที่โซโลมอนล่าสัตว์ไม่ได้ และไม่ได้โยนสัตว์เข้าไปในป่า เขาก็มักจะได้ยินเสียงคำรามอันน่าขนลุกของตัวอะไรบางอย่างดังออกมาจากในป่าเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่โซโลมอนห่างหายจากการล่าสัตว์มาหลายวัน จู่ๆเขากลับได้ยินเสียงแพะของเขากำลังร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด โซโลมอนตกใจมาก เขาจึงรีบเดินตามเสียงร้องของมันไป จนกระทั่งเขาสัมผัสได้ว่าแพะของเขากำลังนอนอยู่บนพื้น พร้อมกับลมหายใจรวยริน ในขณะที่เขากำลังสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกับมัน ทันใดนั้นกลับมีบางสิ่งดึงร่างแพะของเขาเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว โซโลมอนแทบใจสลายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาเลยเอาแต่นั่งซึมไปทั้งวัน เพราะแพะตัวนั้นคือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่แม่ทิ้งไว้ให้ ในตอนนี้ชีวิตของโซโลมอนเข้าขั้นวิกฤต เพราะนอกจากเขาจะล่าสัตว์ไม่ได้แล้ว อาหารที่แม่ของเขาเคยตุนไว้ มันก็แทบจะไม่เหลือแล้วด้วย โซโลมอนไม่รู้จะทำยังไงต่อไป เขาจึงเอาแต่นั่งอยู่ในป่าอย่างสิ้นหวัง แต่ในขณะนั้นจู่ๆเขากลับได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดภายในป่าแห่งนี้ โซโลมอนจึงค่อยๆเดินตามเสียงปืนนั้นไป ก่อนที่เขาจะสัมผัสได้ว่ามีกวางตัวหนึ่งนอนตายอยู่บนพื้น แต่ในขณะที่เขาพยายามฟังเสียงลมหายใจของมัน ทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับสั่งให้โซโลมอนอยู่ห่างจากกวางของเขา โซโลมอนตกใจมาก เพราะเขาไม่เคยพบคนแปลกหน้ามาก่อน เขาจึงรีบชักมีดออกมาเพื่อป้องกันตัว และพยายามฟันเข้าไป แต่ชายคนนั้นกลับสามารถหลบได้ และตอบโต้ด้วยการกระแทกปืนเข้าไปจนเขาสลบ ในเวลาต่อมาโซโลมอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาในขณะที่ชายคนนี้พยายามทำแผลให้ เขาจึงพยายามบอกให้โซโลมอนใจเย็นๆและสัญญาว่าจะไม่มีการทำร้ายกันอีก โซโลมอนจึงถามว่าเขาเป็นใครและต้องการอะไรกันแน่ ชายคนนี้เลยบอกว่าเขาเป็นนายพรานชื่อว่าแฮงค์และเขาก็แบกโซโลมอนกลับมาที่บ้าน โดยอาศัยการตามเชือกของเขามา แฮงค์ค่อนข้างประหลาดใจที่เขาพบว่าโซโลมอนอาศัยอยู่ที่นี่เพียงลำพัง ดังนั้นเขาจึงลองใช้มีดของโซโลมอนทดสอบว่าเขาตาบอดจริงหรือเปล่า ก่อนที่โซโลมอนจะรีบคว้ามีดของเขากลับไป และขู่ให้แฮงค์ออกไปจากบ้านของเขา แต่แฮงค์ก็บอกว่าตอนนี้มันใกล้มืดแล้ว และเขาก็กะว่าจะขอค้างแรมที่บ้านของโซโลมอนหนึ่งคืน โดยแลกกับยาแก้ปวดของเขา ในตอนแรกโซโลมอนปฏิเสธ และบอกว่าเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้น แต่แฮงค์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเย็นนี้เขาจะทำอาหารเย็นให้กินจากกวางที่เขาล่ามาได้ ซึ่งทำให้โซโลมอนเริ่มใจอ่อน และตัดสินใจให้แฮงค์ค้างแรมที่บ้านของเขาหนึ่งคืน ในตอนเย็น ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังนั่งทานมื้อค่ำด้วยกัน แฮงค์ที่เริ่มรู้สึกเป็นห่วงโซโลมอน จึงชวนเขาออกไปจากที่นี่ด้วยกันในวันพรุ่งนี้เช้า แต่โซโลมอนก็รีบปฏิเสธทันที พร้อมกับบอกว่าเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด และจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น แฮงค์จึงบอกว่าเขาเข้าใจ เพราะถ้าเขาเป็นโซโลมอน เขาก็คงจะไม่อยากไปไหนเหมือนกัน จากนั้นแฮงค์ก็ชวนโซโลมอนคุยเรื่องพ่อกับแม่ของเขา แต่ดูเหมือนว่าโซโลมอนจะไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่นัก ดังนั้นเขาจึงรีบวางช้อนและขอตัวขึ้นไปนอนทันที และในช่วงกลางดึกของคืนนั้น จู่ๆทั้งสองคนกลับได้ยินเสียงคำรามดังออกมาจากในป่า แฮงค์รู้สึกตกใจมาก เขาจึงหยิบปืนเดินออกไปข้างนอก และถามโซโลมอนที่เดินตามออกมาว่าเสียงนั้นคืออะไร แต่โซโลมอนก็โกหกไปว่าเขาไม่รู้ และไม่เคยได้ยินเสียงนั้นมาก่อน แฮงค์จึงตัดสินใจว่าเขาจะออกไปดูให้เห็นกับตาว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่โซโลมอนก็พยายามห้ามเขาเอาไว้ โดยให้เหตุผลว่ามันหยุดร้องไปแล้ว แฮงค์จึงบอกว่าเขาจำเป็นต้องไป เพราะบางทีมันอาจจะเป็นสัตว์ร้ายที่อาจจะเข้ามาทำร้ายโซโลมอนตอนที่เขาไม่อยู่ก็ได้ เมื่อแฮงค์เดินตามเสียงนั้นเข้ามาในป่า เขาก็ค่อยๆเดินตามหาที่มาของเสียงนั้นอย่างระมัดระวัง จนในที่สุดแฮงค์ก็เดินมาเจอศพของหมีตัวหนึ่งนอนตายอยู่ ซึ่งสภาพศพของมันนั้นก็เละจนแทบดูไม่ได้เลย แฮงค์มั่นใจว่าสิ่งที่สามารถฆ่าหมีตัวนี้ได้ มันจะต้องตัวใหญ่กว่านี้แน่นอน ดังนั้นเขาจึงออกตามหาต่อไป จนกระทั่งเขาเดินมาเจอกับเงาปริศนาเข้า แฮงค์ค่อยๆยกปืนไรเฟิลของเขาขึ้นมา และเหนี่ยวไกยิงไปที่เงานั้น แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ทันใดนั้นร่างที่ยืนอยู่มันกลับแหกปากคำราม และวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว แฮงค์ที่ตกใจสุดขีดจึงรีบวิ่งหนีออกมาจากป่าด้วยความตื่นตระหนก ก่อนที่เขาจะขึ้นไปถามโซโลมอนว่าสิ่งที่อยู่ในป่านั้นคือตัวอะไรกันแน่ แต่โซโลมอนกลับไม่ยอมปริปากพูดแม้แต่คำเดียว และเอาแต่ฮัมเพลงของแม่ก่อนที่จะล้มตัวลงไปนอน แฮงค์จึงค่อยๆรวบรวมสติและเดินไปนั่งเก้าอี้ที่อยู่ข้างเตียง ก่อนที่เขาจะค่อยๆเผลอหลับไปเพราะความเหนื่อยล้า ในเช้าวันต่อมาแฮงค์ได้เดินมาทักทายโซโลมอนที่กำลังทำงาน พร้อมกับถามย้ำอีกครั้งว่าเขารู้หรือเปล่าว่าในป่านั้นมีอะไร แต่โซโลมอนก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่เคยได้ยินเสียงของมันจริงๆ แฮงค์จึงบอกว่าถ้าอย่างนั้น วันนี้เขาจะสอนวิธีตากแห้งเนื้อสัตว์ให้กับโซโลมอน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้โซโลมอนต้องเข้าไปในป่าที่แสนอันตรายนั้นบ่อยๆ แต่ปัญหาที่มีในตอนนี้คือพวกเขาขาดโซ่ที่ใช้สำหรับประกอบอุปกรณ์ ก่อนที่โซโลมอนจะนึกขึ้นได้ว่าในป่ามันมีโซ่อยู่เส้นหนึ่งที่เขาเคยเจอตอนยังเด็ก ด้วยเหตุนี้แฮงค์จึงรบกวนให้โซโลมอนนำทางเขาเข้าไปในป่าเพื่อตามหาโซ่นั้น ซึ่งในระหว่างทางเขาก็รู้สึกทึ่งอย่างมากที่มีโอกาสได้เห็นโซโลมอนเคลื่อนที่ในป่าด้วยความชำนาญ เมื่อโซโลมอนนำทางเข้ามาถึงโซ่ แฮงค์จึงบอกให้โซโลมอนรอที่นี่ เพื่อที่เขาจะได้เดินไปดูว่ามันล่ามอะไรไว้อยู่กันแน่ แต่เมื่อเขาเดินตามโซ่ไปจนสุดทาง แฮงค์ก็ได้พบว่าโซ่เส้นนี้มันเชื่อมต่อเข้าไปในโพรงคล้ายกับถ้ำเล็กๆ ในขณะที่เขาพยายามเข้าไปดูใกล้ๆ ทันใดนั้นกลับมีนกตัวหนึ่งบินออกมาจนทำให้แฮงค์แทบหัวใจวายเพราะความตกใจ หลังจากที่ตั้งสติได้แล้ว แฮงค์ก็ทำการตัดโซ่แล้วเดินกลับไปหาโซโลมอน โดยเขาได้บอกแค่ว่าโซ่เส้นนี้มันเชื่อมต่อกับโพรงต้นไม้ ซึ่งเขาคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไร และในตอนนี้พวกเขาก็ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว เมื่อทั้งสองคนกลับมาที่บ้าน โซโลมอนก็ได้ถามแฮงค์ที่กำลังทำงาน ว่าพอจะมีเนื้อกวางเหลือให้เขาสักชิ้นหรือเปล่า แฮงค์จึงตอบว่าเนื้อกวางของเขายังเหลืออีกเยอะ และถ้าหากโซโลมอนต้องการก็สามารถเข้าไปเอามาได้เลย ด้วยเหตุนี้โซโลมอนจึงรีบเดินเข้าไปหยิบเนื้อกวางในบ้าน ก่อนที่แฮงค์จะมองไปเห็นเขาเดินออกไปข้างนอก และโยนเนื้อกวางชิ้นนั้นเข้าไปในป่าอย่างไม่มีเหตุผล แฮงค์รู้สึกสงสัยในการกระทำของเขาอย่างมาก เลยถามไปว่าโซโลมอนทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร แต่โซโลมอนก็อธิบายไม่ได้ และได้แต่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำมาตั้งแต่ยังเด็ก ในตอนนี้แฮงค์จึงเริ่มเข้าใจว่าสาเหตุที่สิ่งที่อยู่ในป่าแห่งนี้มันไม่ยอมไปไหน ก็เพราะว่ามีคนอย่างโซโลมอนที่คอยให้อาหารมันอยู่เป็นประจำนั่นเอง แต่ด้วยความเป็นห่วงในความปลอดภัยของโซโลมอน แฮงค์จึงขอให้โซโลมอนเข้าไปในป่ากับเขาเพื่อจัดการสิ่งมีชีวิตตัวนั้นด้วยกัน แต่โซโลมอนก็ปฏิเสธไปว่าแม่ของเขาไม่อนุญาตให้เขาเข้าไปในป่าฝั่งนี้ ดังนั้นเธอจึงทำเชือกของเขาให้ยาวมาจนสุดอยู่แค่นี้ แฮงค์จึงบอกว่าเขาจะไม่ปล่อยให้โซโลมอนอาศัยอยู่ที่นี่เพียงลำพัง ทั้งที่มีสัตว์ประหลาดอยู่ในป่าเด็ดขาด ส่วนเรื่องเชือก เขาบอกว่าเขาพอมีวิธีที่จะทำให้มันยาวกว่านี้ได้ ปรากฏว่าแฮงค์ได้นำผ้ามาผูกต่อกัน เพื่อทำให้โซโลมอนสามารถเคลื่อนไหวได้ในระยะทางที่ไกลขึ้น เมื่อพร้อมแล้วทั้งสองคนจึงค่อยๆเดินเข้าไปยังจุดที่แฮงค์มองเห็นสัตว์ประหลาด โดยที่ในตอนแรกนั้น พวกเขากลับไม่รู้สึกว่ามีอะไรอยู่แถวนั้นเลย แต่ทว่าในขณะที่ทั้งสองคนกำลังปรึกษากัน ทันใดนั้นโซโลมอนกลับถูกตัวอะไรบางอย่าง ดึงเชือกของเขาออกไปอย่างรวดเร็ว โซโลมอนพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือด้วยความกลัว ก่อนที่แฮงค์จะวิ่งตามไปเจอโซโลมอนนอนอยู่บนพื้นด้วยอาการช็อก เขาจึงรีบพาโซโลมอนกลับไปที่บ้านก่อน พอตกกลางคืน แฮงค์ได้พยายามเข้าไปปลอบใจโซโลมอนที่ยังคงหวาดกลัว แต่ก็ดูเหมือนว่านั่นจะไม่ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้นเลยสักนิด ด้วยเหตุนี้แฮงค์จึงเดินไปหยิบสมุดบันทึกของนีเดียออกมา และถามโซโลมอนว่าเขาอยากให้อ่านมันให้ฟังหรือเปล่า โซโลมอนรู้สึกตื่นเต้นมาก เขาเลยอนุญาตให้แฮงค์อ่านมันให้เขาฟัง ซึ่งในสมุดเล่มนั้นมันเต็มไปด้วยข้อความที่นีเดียเขียนถึงลูกชายอย่างอบอุ่น แฮงค์ค่อยๆอ่านข้อความที่นีเดียเขียนเอาไว้อย่างช้าๆ จนทำให้โซโลมอนเริ่มรู้สึกดีขึ้น และยิ้มออกมาอย่างมีความสุข แต่ทว่าเมื่อแฮงค์เปิดไปที่หน้าถัดไป เขากลับพบว่าบนกระดาษมันมีภาพโซ่ปริศนาที่นีเดียวาดเอาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง แฮงค์รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย แต่เขาก็พยายามไม่คิดอะไร จนกระทั่งเมื่อเขาเปิดไปที่หน้าถัดไป เขากลับพบข้อความที่นีเดียเขียนเกี่ยวกับคำสาปของป่า และเหตุผลที่เธอต้องจากเขาไปในคืนนั้น แฮงค์รู้สึกตกใจมาก เขาจึงหยุดอ่านข้อความนั้นอย่างกระทันหัน พร้อมกับบอกให้โซโลมอนไปเข้านอน โดยอ้างว่าคืนนี้มันดึกมากแล้ว และในคืนนั้นทั้งคืนแฮงก์ก็เอาแต่นั่งคิดวิตกว่าเขาจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดีแต่ในเมื่อโซโลมอนต้องการจะอยู่ที่นี่และป่าแห่งนี้ก็เป็นภัยต่อเขาแฮงก์จึงตัดสินใจหยิบปืนพร้อมกับดักและเดินเข้าไปในป่าเพื่อจัดการเรื่องนี้เพียงลำพัง แฮงก์ได้เดินกลับไปยังจุดที่เขาพบสัตว์ประหลาดและเดินลึกลงไปใต้เนินเล็กๆซึ่งตรงนั้นเองที่เป็นจุดที่เขาได้พบโครงกระดูกของมนุษย์มากมายกองอยู่ตรงนั้นแฮงก์ที่เริ่มรู้สึกหวาดกลัวจึงค่อยๆมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังจนกระทั่งเขาบังเอิญมองไปเห็นพุ่มไม้เล็กๆอยู่ไม่ไกล แฮงก์จึงค่อยๆย่องไปที่พุ่มไม้นั้นอย่างช้าๆก่อนที่เขาจะพบว่านี่คือพุ่มไม้ที่มีใครบางคนใช้เป็นที่อยู่อาศัย นอกจากนี้แฮงก์ยังได้ไปพบกับสมุดบันทึกอีกหนึ่งเล่มที่นีเดียฝากเอาไว้ถึงโซโลมอนอีกด้วยแต่ทว่าในข้อความนั้นมันกลับเต็มไปด้วยคำขอโทษที่นีเดียเขียนด้วยลายมือที่เปลี่ยนไป ในตอนนี้แฮงก์เริ่มตระหนักได้แล้วว่านีเดียเธอไม่ได้จากลูกชายไปไหนและเธอยังอยู่ที่นี่แต่ไม่ว่าจะยังไงเขาก็จำเป็นต้องจับเธอเอาไว้ให้ได้เพื่อที่เขาจะได้เข้าใจถึงเหตุผลที่แท้จริงของเธอ ขณะเดียวกันโซโลมอนที่เพิ่งตื่นนอนก็ได้พยายามเดินตามหาแฮงค์อยู่รอบๆบ้านแต่ในเมื่อไม่เจอแฮงค์อยู่แถวๆนั้นเขาจึงเดินกลับมานั่งฟังเทปเสียงของแม่ก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดภายในป่า ด้วยความตกใจโซโลมอนจึงรีบผูกเชือกและรีบเดินเข้าไปในป่าทันทีแต่หลังจากที่เดินไปได้ไม่ไกลโซโลมอนก็บังเอิญไปเจอกระเป๋าสะพายของแฮงค์หล่นอยู่บนพื้นในตอนนี้เขารู้แล้วว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่นอนแต่ด้วยความที่เชือกของเขามันสั้นเกินไปโซโลมอนจึงตัดสินใจถอดเชือกออกและออกตามหาแฮงค์ทั้งที่ตาของเขามองไม่เห็นโซโลมอนค่อยๆไต่ลงไปข้างล่างและคลานไปเจอศพของแฮงค์ที่นอนตายอยู่ซึ่งในขณะที่เขากำลังกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดทันใดนั้นเขากลับได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนกำลังเดินเข้ามาหาเขาปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ในป่าแห่งนี้มาโดยตลอดแท้จริงแล้วก็คือนีเดียแม่ของเขานั่นเองแต่ตอนนี้บุคลิกของเธอเปลี่ยนไปและดูเหมือนว่าเธอจะจำลูกชายของเธอไม่ได้ด้วยโซโลมอนที่เริ่มรู้สึกหวาดกลัวจึงเริ่มทำใจดีสู้เสือด้วยการชักมีดออกมาในขณะที่นีเดียก็พยายามจะวิ่งเข้ามาทำร้ายเขาแต่โชคดีที่โซ่ที่ล่ามเธอเอาไว้มันดันไปติดกับดักของแฮงค์ซะก่อน ในตอนนี้โซโลมอนเริ่มสติแตกเขาจึงค่อยๆฮัมเพลงของแม่เพื่อปลอบใจตัวเองหลังจากที่นีเดียได้ยินเสียงเพลงของโซโลมอนจู่ๆอาการของเธอก็เริ่มสงบลงและค่อยๆฮัมเพลงไปพร้อมๆกับเขาโซโลมอนเมื่อได้ยินเสียงของเธอจึงจำได้ทันทีว่านั่นคือแม่ของเขาเขาจึงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆเธอจนทำให้นีเดียสามารถคว้าตัวของเขาไว้ได้แต่ปรากฏว่าโซโลมอนได้ใช้มีดสังหารแม่ของเขาอย่างไม่มีทางเลือกก่อนที่เธอจะนอนลงไปกองที่พื้นด้วยความเจ็บปวดและค่อยๆตายไปอย่างช้าๆในขณะที่โซโลมอนเองก็เริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับร่างกายก่อนที่เขาจะลงไปนั่งที่พื้นและกลายร่างเป็นปีศาจเหมือนกับแม่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ